สวัสดีครับพี่น้องลุงเด่นพากินพาแซ่บมาแล้วเจอกันเหมือนเดิมมาวันนี้ ลุงเด่นมีไอ้ต้มแซ่บพี่น้องต้มแซ่บต้มเองพี่น้องโอ้โหกว่าจะเปื่อยโอ้ย ชิมก่อน ต้มแซ่บ ใส่พริกสดๆ พี่น้องนี่ เครื่องในต้มแซ่บเครื่องในครับ ขมอมลอม วันนี้มาในแนวข้าวเจ้า วันนี้กินข้าวเจ้า พี่น้อง กินกับข้าวสวยร้อนๆโอ้โห แต่ว่ามันก็กินยากแล้วพี่น้องต้องเป่ากันนะงั้นลวกปาก สดๆมา เนี่ยผมพี่น้อง ข้าวห่อนๆแต่ข้าวห่อนกับเป่าไม่เย็นเหมือนเก่าเนาะ <laughs> มาหาไก่นางไก่มากินกับลุงเด่นเด้อต้มแซ่บต้มแซ่บ เปื่อยพอดีเลยพี่น้อง โอ้โห มาอีกแล้ว พี่น้องมา เวลากินของอร่อยอร่อยแซ่บๆ ลำๆ ชอบสะอึก <laughs> ขยายปอดพี่น้อง แก้คนเฒ่าว่าเนาะ ว่า ว่าแล้วก็ว่าเนาะ ว่าเขมรเนาะ พี่น้องเนาะ ยิงแม่งโลดเนาะ เป๋นลุงเด่นเนาะ ยิงแม่งโลดแหละ เขาอู้แล้วมันก็ขึ้น ของขึ้น กั๋วยังเนาะ โอ้โห ดูข่าววันนี้ยิ่ง ของขึ้นเลยพี่น้อง ของไทยเราอะ สู้ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวลุงเด่นเหน็บปืนไปยิงพวกทหารเขมร พริกกับเผ็ด เผ็ดได้ใจพี่น้อง เหมาะ ต้มแบบนี้ ลำขนาดพี่น้อง ไส้ก็มีนี่ ไส้พี่น้อง ขมอำลำพี่น้อง ยกซดเลย โอ้โห ตักมาถ้วยกิ๋นคนเดียวหมดเลยวะ <laughs> เมนูนี่ เอ้า ลุงเด่นก็ขอโต้ษขออภัยสำหรับคนบ่กิ๋นเมนูแบบนี้เนาะ สำหรับวันนี้ลุงเด่นก็ขอโต้ษขอสุมาสำหรับคนบ่กิ๋น <laughs> เมนูแบบนี้ แล้วก็ถ้าลุงเด่นกิ๋นมุมมามก็ขอกราบขอสุมาเต๊อะเด้อ วันนี้ลุงเด่นก็ฝากด้วยเหมือนเดิม กดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อลุงเด่นด้วยเด้อ วันนี้ลุงเด่นกราบลาไปก่อนครับผม เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อทหารแนวหน้าทุกคนครับ คนไทยสู้ๆ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ปะกั๋นคลิปหน้าครับผม